โลกสดุดีพระปรีชาชาญ ราชสุขสราญเพราะพระบารมี สิริกิติ์เริงฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย
ดุจแสงทองส่องฟ้าคราแม่แย้ม ผืนหล้าแจ่มเจิดจำรัสด้วยหัตถา พัดพิบูลพูนสุขสู่ประชา ไทยทั่วหล้าขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางทองใบยะคำนะ ตัวแทนประชาชน ชุมชนประชารักษ์
ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมร พสกนิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ